เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ POCO F เจ็ด Pro ซึ่งที่จริงนั้นก็คือมีเป็นสักนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นน้องของเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน จุดเด่นของตัวนี้นะครับอ่ะอธิบายอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ มันใช้ขุมพลังนะครับ Snapdragon แปด Gen สาม หน้าจอนะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นแบบ โฟร์ AMOLED นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็นแบบ ทู เค กันน้ำ ไอ พี หกแปด กล้องนะครับ ด้านหลังความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ด้านหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มันยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับสำหรับสีที่ถืออยู่นี้เป็นสีเงินนะครับ ซึ่งสีเงินนั้นก็จะมีจุดเด่นก็คือประกายของมันนั้นค่อนข้างที่จะดูดีใช้ได้นะครับ แต่มันจะมีอีก สอง สีให้เลือกก็คือสีดำและก็สีฟ้า ซึ่งสีฟ้า เป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้คุณเห็นยังเป็นแบบเหมือนกับเงานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องของจุดเด่นแบบเบื้องต้นนะครับสำหรับในตัวนี้ก็คือได้ HyperOS นะครับเวอร์ชันใหม่แล้วก็มีตัวของ เอ ไอ นะครับเหมือนกับมือถือ Xiaomi สิบห้า Series นะครับแล้วก็รวมไปถึง เกี่ยวกับระบบระบายความร้อนที่จัดใหม่ทำให้สามารถที่จะทำงานได้ค่อนข้างดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครที่หวังในเรื่องของการเล่นเกมและได้ผลที่ดีนะครับมือถือตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ให้กับคุณได้ นอกจากนี้ ในกล้องนะครับก็เรียกว่าใส่ฟีเจอร์มาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับการทำงานได้ต่างๆมากมาย slow motion ได้สูงสุด เก้าร้อยหกสิบ นะครับ และก็ที่สำคัญครับมีโหมดละลายหลังที่เราสามารถจะปรับเลนส์ได้ สอง ระยะด้วยกันนะครับ ราคาในประเทศไทยเคาะแล้วอยู่ที่เริ่มต้นถ้าเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทในตัวเริ่มต้นนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อกับ มี่ ดอท คอม เห็นว่าจะได้ smart band ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Xiaomi Smart Band เก้า Active ด้วยนะครับอ๋อลืมบอกว่าตัวนี้มัน body โลหะหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าหลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยในการจ่ายเงิน หมื่นห้าพัน คุณได้ body แบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มไหมก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ ส่วนในรีวิวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในอนาคตนะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปครับ